นั่นแหละ
เขามีของฝากเรามาฝากจากลอนดอน
ไหน
เขาสัมภาษณ์แล้วเมื่อเช้าว่าเขามีของฝากมาฝากจากจากลอนดอนฝาก
อ๋อนี่เขาสัมภาษณ์ไปแล้วเหรอ
ใช
วันนี้เขาสัมภาษณ์แล้วเหรอ
่
หนูไม่ได้นี่เลยไงวันนี้หนูไปงานอื่นมา
เขาสัมภาษณ์มาฮะเขาบอกว่าเขามีของฝากจากลอนดอน
โอ้ my god เขาพูดว่า
คือตัวเขาเอง
บิวกินน่ารักที่สุดเลย
อ่ะมาต่อมามามาหมูเด้ง
หมูเด้งอ่ะเป็นทุกวันจริงๆ
อ๋อโอเคอยากคือหมูเด้งเฮ้ยแต่หมูเด้งเขาแบบ
เขาก็ดูแบบว่ามีความสุขนะแบบว่าได้กินของอร่อยอร่อยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาเด้งทุกวันเลย
ที่จริงเกิดถ้าแต่ถ้าอยากเลือกเกิดจริงๆได้เป็นสัตว์อะไรล่ะ เป็น อะไรดีอะ
เราเราจะไม่
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่ารักน่ารักน่ารักน้องเป็นคนแบบสัตว์แบบรักสงบน่ารัก
ใช่แต่แบบแบลแบลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาต่อกันเลยฮะ ต้องได้
สาม
สามแต้มหนึ่งสองสาม
เนี่ยคือชีวิตของพีพีนี่คือเปรียบเสมือนชีวิตของพีอย่างเงี้ยหรอ เดินยังสะดุดล้มอย่างเงี้ย ทอยลูกเต๋าเลขคี่เดินหน้าหนึ่งช่องเลขคู่ถอยหลังหนึ่งช่อง
ซึ่ง อ่ามาถอยเลยฮะ ชึบเลขคู่ก็คือถอยหลังหนึ่งช่อง
คู่
เราต้องเป็นสัตว์อีกสักตัวแล้วแหละพี่พี
เหมือนชีวิตพี่เหรอ
<laughs> ชาชาชาไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เหรอ อ๋อ สัตว์เหรอครับอยากเป็นอะไรอีกอ่ะ อยากเป็นจิงโจ้
เป็นจิงโจ
อยาก้เป็นจิงโจ้อะ
อ่าเป็นจิงกระโดด
กระโดด
อ่า
มีถุงหน้าท้องคนจะได้บอกว่าเราไม่อ้วนเรามีข้อ
แล้วก็ บิลกินนะคะบอกว่าพี่พีหน้าเหมือนจิ้งจก แล้วพี่พีคิดว่าบิลกินหน้าเหมือนสัตว์อะไร เรามองกล้องแล้วบอกเลยค่ะ ว่าพี่กินหน้าเหมือนสัตว์อะไร
เนี่ยเหมือนไก่
<laughs> ขอสาเหตุของเขาที่เหมือนไก่ ใส่ inner ด้วย
ไม่ ไม่รู้จะเหมือนอะไรกันก็หน้าเหมือนไก่ แล้วฉันเป็นจิ้งจกเธอก็เป็นไก่
คนหนึ่งเป็นไก่คนหนึ่งเป็นจิ้งจกได้ได้ได้
เป็นจิ้งจก โอ้ยสีแรกไม่เสร็จสักทีเนี่ย
ตอนนี้อ๋อ
เอาใกล้ๆได้ไหมเอาใกล้ๆใกล้
ได้ได้ได้เลยฮะ ถ้าพี่กินพาพี่พีไปช้อปปิ้ง
ๆพาไปช้อปปิ้ง
พาไปช้อปปิ้ง
อันดับสองอ่ะ
อันดับสองเฮ้ยสูงนะ
อ่าอันดับสอง
ทำยังไงถึงได้เป็นอันดับหนึ่งต้องช้อปปิ้งแล้วแบบจ่าย
ไม่ช้อปปิ้งเนี่ยคือเขาต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าเป็นอันดับสองมันต้องมีอะไรมากกว่าช้อปปิ้งอ่า
อ่าโอเคได้เลยค่ะเป็นพาไปช้อปปิ้งอันดับสองมาต่อปี
แต่ให้สวยๆอ่ะ
สองพันยี่สิบสี่ค่ะน้องพีมี achievement อะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเราภูมิใจมากๆไหมคะ
Achievement เหรอครับ ก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตคู่ที่เนี่ยจัดด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยสำหรับแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆที่แบบ
สเกลใหญ่มาก
เหมือน ใช่เหมือนเราได้ไปเล่นด้วยกันเป็นครั้งแรกที่แบบเออได้มาเจอแฟนๆจริงๆที่เรารู้สึกว่าเราก็จะได้แบบความทรงจำที่ดีกลับไปแบบกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆ
อืม
ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวมีประกาศอีกเยอะแยะมากมาย อยากให้ทุกคนรอติดตามมีอีกแบบ แบบแน่นอะแบบแน่นอะ
เรียกได้ว่าปีหน้ามีทุกให้ดูทั้งปี
แบบตามให้ทันอะอะ
ใช่ อ่ามีแบบทั้งปีอะไรที่อยากดูได้เจอกันแน่ๆนะคะได้เจอพี่กินพี่พี
อย่างนี้เลย ทั้งปีแบบ ยาวๆไปเลยครับ